สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี มาตรฐานคือเก่านะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับมาตรฐานมีโอกาสได้เปิดฝาให้นะบานที่นี่ก็สิมาแชร์นะครับในกรณีรถผู้ใดใบมีดมันฝืดนะใบมีดว่าง่ายๆว่าอ่า control ใบมีดนี่นะครับใบมีดขึ้นซ่าลงซ่าใบมีดฝืดนะ อ่าว่าง่ายๆว่ามันเป็นอาการของกรองตันน้ำมันขาดนะครับบานที่นี่เช็คเบิ่งเบิดแล้วกรองก็บ่ได้ตันเปลี่ยนกรองใหม่แล้วน้ำมันก็บ่ได้ขาดบานที่นี่ใบมีดมันคือขึ้นซ่าลงซ่ามันเป็นน้ำปั๊มบ่นะครับก่อนที่ไปเช็คปั๊มนะครับให้เฮาทำการถอด control ออกมาก่อนนี่ถอด control ออกมาแบบนี้นะครับบานที่นี่นะครับก็ทำการใส่นะครับในเรื่องของหกเหลี่ยมนะครับค่ายตัวนี้ออกมานะค่ายตัวนี้ออกมานะครับบานที่นี่ด้านในนะครับเฮาก็สิเห็นเป็นกองเห็นบ่ เฮาสิเห็นมันเป็นกองอ่า มันสิเป็นกองอ่ากองกองอันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกอง กองดักฝุ่นนี่แหละนะมันสิเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ มันสิเป็นตะแกรงเหล็กสังเกตบ่นะครับ เบิ่งที่ละนี่นะครับถ้าอันนี้ในกรณีรถสองปีเท่านั้นรถสองปีเบิ่งเบิ่งมันมีอย่างนี้นะครับ นี่คือในเรื่องของชิ้นส่วนในเรื่องของปะเกนนะในเรื่องของปะเกนมันมาอีอัดตะแกรงตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้ทำการทำความสะอาดในจุดจุดนี้น้ำเด้อรถผู้ใดอ่า control มันฝืดนะใบมีดขึ้นซ่าลงซ่านะครับเบิ่งในจุดนี้น้ำเบิ่งในเรื่องของตะแกรงเหล็กตัวนี้น้ำมาตรฐานคือเก่า